มา ก็สวัสดีทุกคนนะครับผม คลิปนี้เราก็จะมาดู patch note อัปเดตของ Cabal Infinite Combo ครับผม ประจำวันที่ แปด พฤษภานะ สองห้าหกแปด นะ patch อัปเดตงวดนี้ครับผมก็นี่ฮะ เริ่มมาก็จะมีของแจกเหมือนเดิมนะ แล้วก็ patch อัปเดตไฮไลท์สำหรับ patch นี้นั่นก็คือเพิ่ม Max Level Overlord มาเป็น เจ็ดสิบ ครับผม ขยับขึ้นมาอีก ยี่สิบ เลเวลนะ แล้วก็เปลี่ยน In Game Event เนี่ยก็จะมีเลน drop Daily Login ก็จะเปลี่ยนหน้า Daily Login รายวันใหม่นะ ส่วนกิจกรรมแรกของ patch นี้นั่นคือ May Raining Up Day นะฝนสาดคูณกระจายก็เป็นการคูณเหมือนเดิมนะประจำวันเสาร์อาทิตย์เนาะส่วนกิจกรรมในเกมเนี่ยจะเป็นผ่าสายฝนล่าตัวอักษรนะกาตัวล่าตัวอักษรก็กลับมาอีกแล้วเนาะก็ตัวอักษรก็จะให้เก็บคำว่า Cabal May ครับผม หน้าตาก็จะประมาณนี้นะ ตัวอักษรนี้จะ drop เริ่มตั้งแต่ดัน แปดห้าฮะไล่ยาวมาถึงดันใหญ่สุดเลยเนาะจนถึงดันสูงๆเลยฮะก็ตัว C A B L เนี่ยก็จะอยู่ที่ดันแทบจะดันเล็กเนาะส่วนคำว่า May เนี่ย M A Y เนี่ยก็จะอยู่ที่ดันใหญ่ ก็คือมันจะแยกเป็นสอง choice แต่ว่าประเด็นมาอยู่ตรงนี้ครับประเด็นคือถ้าเรา auto ที่ฝั่งไหนฝั่งหนึ่งฮะเราก็จะสามารถเอาตัวอักษรหนึ่งตัวอักษรเนี่ยกับหินขาวสองเม็ดไปแลกไปแลกตัวอื่นได้นะนั่นก็คือเราไม่จำเป็นต้องแยกย้ายไปหาฝั่งสองฝั่งเนี้ยถ้าสมมติว่าผม auto อยู่ที่ร้อยสามสิบฮะมันก็จะได้คำว่าเมมาเยอะเนาะเออแต่ว่าถ้าเราอยากได้คำว่า Cabal เนี่ยเราเราก็เอาหินขาวเนี่ยไปแลกนั่นเองนะเออของในกิจกรรมนี้เนี่ยก็พอเราเราสะสมครบเนี่ยมันก็จะให้แลกกล่องมาเนาะกล่องเนี่ยจะใช้ สามแสน เอ แอล แซด นะในการแลกหนึ่งกล่อง แล้วของในกล่องนี้กล่องนี้กล่องงวดนี้เนี่ยก็เหมือนเดิมนะจีปะถะฮะไฮไลท์ไม่ได้ว้าวเท่าไหร่ฮะแต่ว่าที่ว้าวน่าจะเป็นแค่ พี ดับเบิลยู ห้า นั่นเองนะถาวรแล้วก็แลกเปลี่ยนได้ แล้วก็มีพวก cos อันนี้น่าจะเป็นคอร์สไก่เนาะแล้วก็มีคอร์สเสื้อฮะเป็น costume uniform นั่นเองนะนี่คือกิจกรรมตัวอักษรในในงวดนี้เนาะตำนานอสูรคืนชีพอ่ามาดูกิจกรรมต่อไปครับตำนานอสูรคืนชีพ ก็คือเป็นการล่าบอสเนาะตาม map ฮะกิจกรรมมีถึงวันที่ ยี่สิบสองนะนั่นก็คือ สอง อาทิตย์นั่นเองนะบอสจะปรากฏที่ สาม แผนที่นะสามตัว channel ก็จะอยู่ channel ธรรมดาเนี่ยจะอยู่ที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบสองฮะก็คือเกิดใหม่ทุก สี่ ชั่วโมง จะมีตัวมินิชาฮะอยู่ที่ map บัดดี้ไอแล้วก็อเดกาวนะส่วนคิมซาร์กเนี่ยก็จะอยู่ที่ฟอร์ดลูน่าแล้วก็ฟอร์คเทสลุนนะหรือว่าไอ้ map ทะเลทราย เก้าสิบห้า นั่นเองเนาะส่วนเจ้าตัว Volcanic Heart มาคอนอสเนี่ยมันจะอยู่ที่พอร์ตหลักนะเกิดทุก แปด ชั่วโมง ก็จะเป็นเจ้าตัว Volcanic เนี่ยมันจะได้ลูก drop ลูกไฟเนาะแล้วก็ไอเฮลเฮลเฟมเนี่ยมันก็จะสามารถแลกพวก costume ได้นะมาดูรางวัลที่จะแลกได้นะทุกคนนะเจ้าตัวมินิชาเนี่ยมันจะ drop item หนึ่งถึงสามชิ้นต่อครั้งในการล่านะส่วนใหญ่ก็จะเป็นยาเนาะแต่ว่าไฮไลท์ของมันก็จะเป็นโอ้โหมีแหวนแหวนบวกสองมีกำไลมีพวกผ้าคลุม อาร์ ดับเบิลยู สาม ไฮไลท์น่าจะเป็น อาร์ ดับเบิลยู สาม กับกับเจาะแดงนั่นเองนะเออส่วนเจ้าตัวคิมซาร์กเนี่ยไฮไลท์ก็จะเป็น พี ดับเบิลยู ห้า แล้วก็อุ๊ยมีเจาะขาวด้วยเว้ยมี Seal of Boost ของทาทานอสนะแล้วก็พวกตระกูลพ่อคุมอะคิเดียมฮะ แวนบวกสามด้วยเนาะอันนี้เป็นของ rare นะผมเอาดูให้จะดูของ rare เนาะส่วนเจ้าตัว Volcanic ฮะก็จะมีโอกาส drop เจาะ ultimate นะแล้วก็ คิว ดับเบิลยู เซเว่น ว่ะ คิว ดับเบิลยู เซเว่น เว้ยแหวนบวกสี่แล้วก็ฮอลเฟมฮอลเฟมเนี่ยก็จะเอาไปแลกเป็นลูกไฟนะที่จะเอาไปแลกพวกคอร์สได้นั่นเองเนาะเออน่าจะยากอยู่นะเพราะว่าแปดชั่วโมงมันเกิดทีไอตัว ไอตัว Volcanic จะอยู่ที่พอลลักอย่างเดียวนะเออน่าจะหมดแค่นี้เนาะ Dev Note เนี่ยก็ไม่มีอะไรฮะก็ส่งมอบฉายาอย่างเดียวนะมาเดี๋ยวเราก็มาแวะมาดูโปรโมชั่นหน้าเว็บนิดนึงนะสำหรับโปรโมชั่นสัตว์เลี้ยงนะตอนนี้ที่เข้ามานะในเป็นโปร ห้าจุดห้า เนาะโปรโมชั่นตอนนี้ครับจะมีโปรโมชั่นที่น่าสนใจอยู่หนึ่งหนึ่งโปรนะนั่นก็คือโปรโมชั่นสุ่ม สัตว์เลี้ยงแสนรักนะแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงให้ซื้อเลยฮะตอนนี้เนี่ยก็เหลือเวลาประมาณหกวันนะตอนที่ผมอัดคลิปอยู่ฮะราคาประมาณ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ไวเลตนะสำหรับใครที่ยังไม่มีสัตว์เลี้ยงเนาะส่วนโปรโมชั่นนี้เนี่ยสัตว์เลี้ยงแสนรักเนี่ยหลายๆคนก็สงสัยนะว่าเอ้ยห้า ห้าพันห้าร้อยไวเลตเนี่ยมันมันจะได้สัตว์เลี้ยงหรือเปล่าตัวนี้เนี่ยมันคือ patch Change Grid นะทุกคนนะนั่นก็คือมันจะเป็นตัวเปลี่ยนรูปลักษณ์สัตว์เลี้ยงนะมันเหมาะสำหรับคนที่มีสัตว์เลี้ยงแบบไม่ได้ rare ฮะแล้วก็เอาไปเปลี่ยนนะยกตัวอย่างเช่นผมมีเจ้าตัวกิ้งก่าเขียวฮะก็ถ้าได้สมมติว่าถ้าได้อัปปาก้าไปเนี่ยผมก็จะเอาไปเปลี่ยนกิ้งก่าเขียวเป็นอัปปาก้าครับผมซึ่งมันไม่มีผลกับ option ของตัวผมนั่นเองนะอันนี้ก็หลายๆคนก็สงสัยฮะบางคนก็โดนโดนไปแล้วด้วยนะว่ากดเข้าไปแล้วมันไม่ได้สัตว์เลี้ยง <laughs> มันเป็นตัวเปลี่ยน รูปลักษณ์สัตว์เลี้ยงนั่นเองนะเออสำหรับโปรโมชั่น ห้าจุดห้า ก็ประมาณนี้นะเผื่อใครยังไม่รู้ครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะถ้าชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยละกันครับผมสวัสดีครับ
หากซุ่มสูกำลังมองหาร้านเติมเงินออนไลน์ นี่ถ้าพี่ Pay to Win Top Up เติมเกมหลากหลาย พร้อมบวกโบนัสให้พร้อมเด้อปะโทคักแต่ว่าสำหรับข้อเกณฑ์ Cabal Infinite Combo Cabal Ultimate Combo บวกโบนัสสูงสุดให้ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์นะ สิบเปอร์เซ็นต์ก็แค่ เอ เอ ดี เท่านั้นนะเราสามารถเติมได้เลย เติมไว้ลื่นปื๊ดแอดมินดูแลดี นี่เลยฮะ Pay to Win Top Up ลิงก์อยู่ใต้ description ครับผม